เฮ้ย
โอ้ยกัดกูไม่ปล่อยเลยว่ะ อุ้ยชิ้นนี้ยิงจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอสัตว์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ทุกคนได้ทุกคน โอ้ยรำคาญไอพ่อหนุ่มมันอยากวัดคมสไนกับกูว่ะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มยังไงครับยังไงยังไง
อุ้ย
เข้าหัว
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
หัวสองตี ลงชนด้วย
กูลงผิดอ่ะไอบอลเข้าโกดังเลย โอ้โหกูได้คา
มาแล้ว มาแล้วทิว มาอีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยยิงไม่ทันไอ้สัส เอ้า กดไม่ทัน
บอล เอ็ม โฟร์ บ้านนี้เพื่อน
เออ
Watch out!
โอ้ยเฮียไม่มีลูกกระสุน
บนหัวกูมีคน
แป๊บนึงนะขอลูกกระสุนก่อน เฮียไม่มีแล้ววะ
บนหัวบนหัวชั้นสามชั้นสาม
อือฮึ
หลังคาหลังคา ระวังระวังระวัง
มาละ
ตรงนี้ตายเลย มาเราคุณสาบไปเอาโฮโลให้กูดิ
มามาอ่ะ
นี่นี่โยนแล้วโยนแล้ว
เอ้ย
คุณสามอยู่ตรงนี้
Thank you
โอ้ยเฮียศพอะไรเยอะแยะวะน่ะ เฮ้ยคนข้ามมามีคนข้ามมา สวย น็อกใช่ปะหรือตายเลย ไม่ตัวแล้ว
น็อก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 
Enemies ahead!
ซ้ายซ้ายลองซ้ายล็อกขวาให้อยู่ ไม่คมไม่คมไม่คม โอ้โหลูกก็หมดพอดี เอาคุณหกไป
Thank you นี่นี่อันนี้คูณหกอีกอันหนึ่ง
เอามามา
เนี่ยศพเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปเอา ไหนวะศพไหน
ศพตรงเบอร์สี่อะเพื่อน
Enemies ahead!
เพื่อนมียังอ่ะเบอร์เบอร์สี่เอาคุณหกไหม มีมีใช้ยังครับ อันนี้เอาไปใช้ก็ได้ครับนี่นี่นี่
What?
มีแล้วครับ มีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับงั้นผมเหมา ไปเบอร์สี่ลุย แป๊บนึงกูเปิดพัดลมมัน กูร้อน เฮ้ยเสียงใครวะ ฮ่าฮ่าฮ่า
กูยิงตั้ง
ฮ่า ฮ่า
นานมึงแป๊บเดียว
ฮ่า หัวแตกหัวแตกหัวแตกยิงเข้าหัวขอเม็ดเดียวพอ เจอ red dot บอกด้วยนะบอลลี่
กูอยู่ที่กูเนี่ย
ใช้ก่อนเลยใช้เลยใช้เลย
กูใช้
ถ้าเกิดเหลือเอาถ้าไม่เหลือไม่เอา เอ้ยขอบคุณครับ
สติมีปะเนี่ย
เอามาแลกกับผมได้นะผมมี holo
เดี๋ยวผมเก็บให้
ขอบคุณครับอันนี้
มากูไปได้
เฮ้ย มันก็ได้ยินเสียงคน นี่ไง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย น้องสะกิดพี่เองนะ
ข้างบน ข้างบนตัวหนึ่งนะครับ
บนตรงไหนครับ
เห็นละ
บนเขา
แป๊บนึงนะครับ
ตรงหินตรงหิน
น้องสะกิดพี่เองนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดเค
ไอ้กูยิงเข้าหัวมันได้บอลโอ้ย
โอ้
เล่นก่อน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  เข่าบนเข่า เบอร์สี่บนเข่าตัวหนึ่งแล้ว
โอ้เมื่อกี้กูยิงเข้าหัวมันนะเว้ยแต่มันหมวกสามไอ้บอล
อืม
ตอนแรกกูยิงไปกูคิดว่ากูคิดว่ามัน
นั่นไง
กูคิดว่ามันน็อกไอ้เหี้ยชื่อมึงนี่หว่าวางเบอร์สี่มากระโดดลงหลังคาแล้วมั้ง มูฟได้มูฟนะเราเสียเปรียบ ถอยเถอะเบอร์สี่ อุ้ยชิ้นนี้ยิงจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอสัตว์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
ได้ทุกคนได้ทุกคน โอ้ยรำคาญ
เพื่อนเราโดนล้อมแล้ว
เดี๋ยวขอให้ไกลๆ เขาอยู่ตรงไหนอะเพื่อน
ลงมาแล้วเพิร์ซี่
มาให้ผมนะ
ข้ามแพง ข้างกำแพงครับผม
ระวังนะผมผมผมช่วยไม่ได้นะครับรอก่อนรอก่อนใจเย็น
นอนหมอบอยู่
สวยสวย
เฮ้ย
โอ้ยกัดกูไม่ปล่อยเลยว่ะ โอ้โหเป็นหมาปะเนี่ย กัดจังเลย แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุยด้วยสักครู่เกาะกูจะหายแล้วเนี่ย มีเกาะใหม่ไหมเนี่ยไม่มี
เอ้ย มีคนบอกว่า เก็บแรงให้ผมหน่อยสองชั่วโมงจ่ายห้าร้อยบาทโอเค
โอ้โห เล่นแบบนี้ไม่ได้แรงหรอกครับ ได้แต่ล่วง ไอพ่อหนุ่มมันอยากวัดคมสไนกับกูว่ะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มยังไงครับยังไงยังไง เข้าหัว เจ็บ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  หอคอยเพื่อน
Marked a location.
หอคอยเจ็บมาก โหหมวกสามช่วยชีวิตมึงนะไม่งั้นมึงแตก
อืม อืม
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ตายแล้วมั้งครับ
ไปเราไปกันเถอะปล่อยแม่ง เดี๋ยวพอเราหันหลังปุ๊บมันจะยิงเรา เอ้าเขาไม่สู้แล้วว่ะเพื่อน ไปเพื่อนเข้าวงกันเถอะเดี๋ยวก็เจอมาในวงกันแหละ บนเขาไม่แน่ใจว่ามีคนไหมเขาจะจองที่ก่อนเปล่า ไอคนนั้นไปไหนแล้วว่ามันเอ้ย What the fuck
หืม คนนี้แหละกูว่า
บักหานี่คือใคร
คนที่ยิงมึง ตรง ไอ้ หอคอยนั่นแหละ
ใช่เหรอเฮียนี่เหรอ
ใช่เออชุดนี้แหละ
ไอ้เฮียมันไปเปลี่ยนหมวกสองมาไว้บอลหมวกหลุดไว้อะไรหมวกสามมัน
อืม เอ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตรงหน้ามึงอะ หลังก้อนหิน
ของ airdrop มีคนนะใช่ปะไอ้กล่องนี่วะ
ข้างหน้าเลย ก็มันคานอยู่แถวมึงอะ
ยากหน่อยน้อง
ยอด
โอ้โห reflex แบบ โอ้โห reflex แบบสุดจัดอะตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ